นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุเจริญพร บัดนี้ละบัดคนสิมีโชคอีหลี
สิมิโชคอีหลีนวะครับ
แม่น
โอ้ยผมโหแต่ อันนี้เธอแรกนี่ที่เขามาหาอาจารย์อยู่วัดตะกี้
ผ่านมาอยู่ติ
ครับแต่ว่าเคยเขามานี่ดูอยู่ที่ครับ เคยเขามาบ่อยอยู่
ก็บ่ฮู้แล้วแนวบ่เคยเห็นกันบ่เคยรู้จักกันเนาะ
ครับผมก็บ่ฮู้ว่าพระอาจารย์อยู่หม่องนี้นะตอนแนวพ้อกันยามใดก็อยู่แต่วัดอาจารย์ไข่
ไปหมู่กันก็หมู่กันก็ไปเล่นนำเพิ่นมีแต่ไปหาเพิ่น
ครับ เพิ่งจะเห็นนี่บาดนี้ป๊าด สูตรคำนวณ <laughs> คือจังว่าเนาะครับของเลขอาจารย์เป็นเลขคำนวณนะครับเนาะ
แม่นเลขคำนวณมันต้องมาหลายหลายหลายหม่องมาหลายที่มา
ครับ จังว่ามื้อวานผมลงตัว ลงชุดเต็มไปให้ FC เพิ่นเบิ่งแล้วอันนั้นเป็นชุดที่ ชุดคร่าวๆยังบ่ทันตัดแล้วก็
ยังบ่ตัด
บ่ทันได้
บ่ทันได้หลัก
บ่ทันได้หลักบ่ทันได้เลขหลัก
บ่ แม่นให้ไปบ่ทันได้เลขหลักคือให้เขียนให้คร่าวๆไปว่าเลขตัวนี้ตัวนี้ซื่อบ่ทันได้จับหลักหน่วยหลักสิบจังซี่นะ
ครับ <laughs> ลงไปมื้อวานนี่ตอนแลงๆครับผมโอ้ยจังได๋น้อบาดนี้เพราะว่าผมเหลียวเบิ่งแล้วมันมีหลายตัวหลังจากจับหลักออกมาแล้วมันเป็นตัวกลับไหมครับบาดนี้ เพราะว่าชุดที่ลงไปเมื่อวานบ่ทันได้จับหลัก
แม่น
บ่ทันได้จับหลัก นะครับหลังจากที่ ตอนนี้คือ ได้ตัวดับก็ได้แล้ว
แม่นได้แล้วเฮ็ดได้แล้ว
ครับ ตัวที่จับหลักตัวใดเป็นหลัก10ตัวใดเป็นหลักหน่วยก็จับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นะครับ
ตัวตัดก็ได้แล้วพร้อมมื้อนี้
ครับ มานี่ หานี้ถ้ามานี่คือหานี่คือมาหลักหน่วยเห็นบ่ครับ
แม่นหามาหลักหน่วย
หามาหลักหน่วยเพราะฉะนั้นหาหนึ่งนี่ต้องกลับเป็น1 5
แม่นแม่นแม่นเป็น1 5เพราะว่าเขียนให้ไปแต่ก่อนมันคือให้ คร่าวๆไปว่า เลี่ยงซื่อๆให้เบิ่งง่าย5 6 7 8นี่เบิ่งตามหลักมัน แต่ว่าเขียนให้เบิ่งมันเบิ่งง่าย
ครับ
อันนะ บ่ทันได้จับหลักว่าหาอยู่หลัก10หรือหลักหน่วยจังซี่
ครับ
บัดนี้มาคัดได้แล้วบัดนี้ว่าหานี่อยู่หลักหน่วย เพราะฉะนั้นก็สิเป็น15
ครับ
16ไปจังซี่นะ
แสดงว่าตามที่เบิ้งนี่ถ้าหามานี่คือห้าเอ๊ะมาหลักหน่วยเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมแปดนี่มาหลักสิบแม่นบ่ครับ
8มาหลัก10
แปดนี่มาหลักสิบ แล้วก็ ตัวใดอีกตัวหนึ่งสอง
2ก็หลัก10 2 2หลัก10
สองหลักสิบแม่นบ่ครับ ถ้า2ถ้า5มาจะอยู่หลักหน่วย ถ้า8มาจะอยู่หลัก10ถ้า2มาจะอยู่หลัก10
หลักสิบคือกัน
เอาเดี๋ยวผมเขียนใหม่ดีกว่า เอาเป็นอย่างดอกนี่เป็นชุดเขียนใหม่เขียนไว้เรียบร้อยแล้วเหรอครับ น่าจะทันอยู่ดอกเนาะเพราะว่าเพิ่งลงไปวันตอนแรกครับ
เนาะมันลงมันยังหลายมืออยู่ดอก
ยังหลายมืออยู่ดอกน่าจะทันอยู่
อืม
นะครับขอ เอาตัว หลักมาจับให้
อืม
นะครับบัดนี้ก็จะเป็นตัวนี้บาทนี้ อันนี้คือกลับแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ15 25 75 85 95
แม่นแม่นล่ะเพราะว่า
นะครับหาอยู่หลักหน่วยครับผม
หาอยู่หลักหน่วย
นี่2กับมาอยู่หลัก10แต่สอบมา16 26 67แสดงว่า6 6นี่มาได้ทั้งหน่วยทั้ง10บ่ครับถามมา
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าคันมันมาจับคู่แล้ว มันลางเทื่อ เจ็ดมันดับแฮงกว่าเราก็ต้องสลับให้มันถูกกันนะ
คือให้มันเข้าตามสูตร
ให้มันเข้าตามสูตร
ครับให้มันเข้าตามสูตรเนาะเพราะว่าชุดเลขนี่ชุดเลขชุดนี้เป็นชุดบนตรงๆนะครับชุดบนตรงๆไม่ต้องกลับ
แม่นตรงๆแต่ว่าก็ ถ้าบ่อยากให้เสียโอกาสก็คือกลับไว้นำก็ดี
ครับ
เพราะว่ามันก็กลับได้คือกันมันบ่มีหยังที่แน่นอนดอกเว้านำเลข
ครับ
มันเป็นไปได้หมดเลยคุมื้อนี่
<laughs> โอ้ก็แม่นแหละเนาะครับเพราะว่าคำนวณก็ว่าไปตามสูตรเนาะ
แม่นสูตรเขามาจั่งซี้เราก็ต้องว่าไปตามสูตรแต่เลขมันเป็นไปได้หมดทุกอย่างออกได้สองหน้าพุ่นล่ะสามหน้าพุ่นล่ะ
ครับ ครับ แต่ว่าที่แน่ๆนี่คือ หลักๆนี่คือเน้นบน
เน้นบน
ครับเน้นบนและส่วนมากนี่ตั้งแต่งวดออก417งวดก้อนหน้านั่น งวด11กับ งวด11กับเขา
บ่หลุด
หลุดบ่ครับ
มันเป่าเลขเป่านี่บ่มีโอกาสเลย
ถ้าเลขเบิ้ล มักจะหลุด
มาหลุดเลยล่ะบ่
ครับหลังจากนั้นมา417เข่าทั้ง17ทั้ง80 ตรงๆงวดนั้น
แม่น แม่นตรงๆเลย
แล้วก็งวดถัดมานี่ออกตัวกลับ
ออกตัวกลับ
ครับให้25ออก
52 นั่นล่ะมันก็เป็นไปได้คือกัน
52 นะครับก็ยัง ครับอาจารย์ก็ว่าเอ้ามันอันนั้นคือมันหลุดตามสูตร
แม่น
ตามสูตรมันหลุด
แต่งวดเมื่อกี้ก็เข้าตรงๆอยู่แต่
73
พันตัดบัดนี้พันตัดออกนี่ล่ะก็เลย แอดมินก็เลย FC ก็เลยเสียโอกาสเลยเพราะว่า
ครับ
อาจารย์เป็นคนตัด ถ้าผู้ใดบ่ตัดก็ถือว่าโชคไป
คืออาจารย์ตัดตามสูตรนะครับเนาะตัดตามสูตร
แม่นแม่น
งวดนี้นี่ถ้าตามสูตรตัวตัดก็คือ77นะครับ
77
ตัดเลขเบิ้ล
88
88แล้วก็78
78นั่นล่ะ
เอา <laughs> นี่คือตัวตัดนะครับ
นี่คือตัวตัด
<laughs> แต่ว่าออกตัวตัดมา2งวดซ้อน
หลุด ก็เลย FC ก็เลยเสียโอกาสบัดนี้พระอันก็เลยสิตัดให้น้อยลง
ครับ ครับ
แต่ว่าผู้ใดมักตัวใดก็ไปเบิ่งเอาไปคัดเอาจังซี่นะ
ครับ
บ่อยากตัดออกหลายถ้าตัดจักเป็นหยัง มันจะมักออกตัวตัด
มันมา <laughs> ตัดออกได้ครับอาจารย์
แม่นตัดออกโอ
ตัดออ้กตัดทำไมออก
ตัดแม่นปานนั้นยังสาเที่ยวก่อนก็3ปอง3ตัวเที่ยวเมื่อกี้ก็3ปอง3ตัวคือกันโอ้ยตัดตัวออกแม่น
ครับ เพราะฉะนั้น นี่แหละงวดนี้มันก็สิออกตัวตัดนี่แหละครับ
<laughs> ก็ มักยุ่นแล้ว88มัก8อยู่
มักแปดอยู่แม่นบ่ครับ
88 แม่นอยู่คันมันมาได้ก็88นั่นล่ะก็มีโอกาสคือกัน
ถ้าจะมาเบิ่นบ่ครับ ถ้าจะมาเบิ่นมีโอกาสมาได้88แต่ว่าผมคือมัก
เพราะว่ามันหลัก10มันก็บ่ได้ดับเด้ 88 8มันก็หลัก10นี่
ครับ
มันบ่ดับแต่ว่าหลักหน่วยก็บ่ดับคือกัน
แปดบ่ครับ
แต่ว่าตัวใดสิมาแทนมันแค่นั้นล่ะมันสิเป็น8หยังก็ไม่ก็อยู่ในนั้นล่ะมันสิอยู่ในนั้นล่ะ
ครับ บาดนี้ตัวเน้นในบาดนี้ครับ
ตัวเน้นนี่ก็ นะ ขีดนี่ล่ะ ตัวเน้น
ตัวที่ขีดเส้นใต้นี่มันบ่ครับ
แม่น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  ตัวเน้น
ตัวเน้นคือเดี๋ยวผมจะวงตัวเน้นเนาะ
มาเน้น
15
นี่
81 81 26
ตัวเน้น
82 85 86นี่เป็นตัวเน้น
ตัวเน้นนี่ละเน้นให้แค่นี้ละ ตัวนั่นตัวทัดไปตัววงตัวบ่วงก็ถือว่า
1 2 3
ตัวร่องก็ว่าได้
ครับ เอา นะครับเพราะเมื่อวานนี้ลงแล้วบอก FC ว่าเดี๋ยวมื้อนี้จะมาเอา ชุดเน้นกับชุดตัด
สุดตัด
เพิ่มเติมให้เพิ่นเบิ่งนะครับแต่ว่าได้ชุดกลับด้วยมื้อนี้ครับ ครับผมก็ บ่ฮู้ว่า เมื่อวานชุดที่ลงไปผมก็บ่ฮู้ว่าบ่ทันจับหลักนะครับแต่ว่าน่าจะทันอยู่ดอกเพราะยังเหลืออีกหลายมื้อ นะเพราะฉะนั้น ชุดของเมื่อวานนี้นะครับ มันจะมีหลายตัวที่ต้องกลับครับหลังจากจับหลักมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนเป็นชุดนี้ครับผม นะครับ
ชุดนี้แหละยืนยันยืนยัน
ครับ ให้ว่า บ่ต้องโค้งแรกโค้งสุดท้ายให้ว่า ชุดนี้เลย ฟันแล้วเรียบร้อย
แม่นฟันแล้ว
นะครับ เป็นเลขสูตรคำนวณต่อจากนี้ก็สิบ่มี หยังเพิ่มเติมบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง
บ่มีสูตรอื่นออกมาอีก
ครับอันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วเนาะครับเนาะ เอาจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม อันนี้พระอาจารย์ นอกจากเลขสูตรแล้วมีเลขอย่างอื่นนำบ่ครับที่มา
ก็ความหมายก็ว่ามันเฮ็ดเลขติดก็ว่าได้ มันมีเลขติดเลขสูตรเลขติด
อ๋อ
แต่มันอยากหลายโตจักหน่อย
อ๋อ เลขติดบ่ครับ
เลขติด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเขียนเพิ่มจักหน่อยกันหลัก
เลขติดก็ว่าได้
เลขติดมันบ่ครับ
เลขติด บน เลขติดบน
ครับผม
นี่เนี่ย5 6 7 8เนี่ยติด4ตัวพุ่นดิ นี่คันซื้อต้อง ถ้าซื้อติด4ตัวนี้แต่ว่าของอาจารย์นะมีติดอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าหึของผู้อื่นหรือของ เซียนอื่นก็ว่าได้คันถ้าซื้อติดนี่ มีโอกาสถือ
ครับ
นี่คือเลขติดของอาจารย์
5 6 7 8นี่แล้วนะครับเนาะ
5 6 7 8
แล้วก็ หลักบ่ครับอันนี้ลงหลักบ่
หลัก
หลัก10นี้บน
หลักสิบหลักสิบบ่
ครับ
หลักสิบก็สิมีหนึ่งแหละหั่นเขียนอยู่เนาะ
ครับ
มีหนึ่งมีสอง หนึ่งมีสอง
8บ่ครับ
มีแปด นั่นแหละ
ตัวนี้คือ มานี่คือมาหลัก10
แม่นหลักสิบ
นะครับถ้ามาหลัก 10
ถ้ามาหลักสิบ
ครับ แล้วก็หลักหน่วย
หลักหน่วยนี่มีหกบ่ หลักหน่วยมีหก
มีให้
มีหกมีเจ็ด
มี5มี6มี7ครับ
แม่นแม่นหลักหน่วยมีห้าอยู่แล้วมีห้า มี
ไม่
หกห้าหก แล้วก็เจ็ดสามตัว
อันนี้คือตัวที่เด่นที่สุดเนาะ
แม่นแม่นเลข ติดข้อติดเลขติดนี่ต้อง สี่ตัว5 6 7 8
ครับ
เลขติด
เอาแต่ว่าส่วนหลักสิบมาเด่นๆมี1มี2มี8
8
แต่แสดงว่าระหว่าง1กับ8นี่ถ้ามาชนกันนี่8จะเด่นกว่ามันบ่ครับ
8 เด่นกว่าเพราะว่า
8เด่นกว่า
แม่น
หลัก10นี่8จะเด่นกว่า1เนาะครับพอมาเจอกันปุ๊บ
แม่น
ก็เลยกลายเป็น8 1 ครับ8กับ2มาเจอกันก็เลยกลายเป็น8 2
8 1 เป็น8 2เพราะว่า8มันมาแห้งกว่า
ครับ8มาหลัก10แห้งกว่า
แห้งกว่า
ครับ
ถ้าเป็นหลักนะแต่ว่าถ้าติดนะมันมาแห้งทุกตัว
ครับ ครับ
5 6 7 8มาได้
ครับ
แต่มันก็หลายตัวอยู่ดอกแต่ว่ามันสูตรมันมาจังซี่ก็ได้แบบจังซี่แหละแบบนี้แหละเพราะว่ามันบ่แม่นเลขนิมิตมันบ่แม่นเลขฝันเด้
ครับ <laughs> เอา ครับ ว่าไปตามสูตร
สูตร
นะครับว่าไปตามสูตรแต่ว่าจังไดก็อยากฝาก FC จักหน่อยนึงครับผมเพราะว่ามัน2งวดติดแล้วที่มันออกตัวตัดนะครับเพราะฉะนั้นนี่
เพื่อไว้แน่ติ <laughs>
ครับให้พิจารณานะครับเนาะพระอาจารย์เนาะ ให้ FC พิจารณาเพราะว่ามันออกตัวตัดมา2งวดแล้ว
แต่ว่าก็แต่ก่อนนี่เลขมันสิเฮ็ดได้ประมาณ10 16 17ตัวหรือ15ตัวจังซี้
ครับ
บัดนี้ตัดออกเทื่อละ3เพราะบ่ว่าอยากให้ FC อยากให้อันนั้น บ่อยากให้มันหลายหั้นนะให้มันเหลือประมาณ10
บ่อยากให้
12ตัวจังซี้
ใช้ทุนหลาย
ก็เลยมันก็ตัดอย่างว่านั่นแหละตัดมันก็ต้องหลุดอยู่แล้วโอกาส
ครับ เพราะว่าเราคำนวณเด่นมาแล้วเด้แม่นบ่ครับ
มันเลยพลาดโอกาส
เราคำนวณเด่นมาแล้วบาดนี้พอมาตัดบาดนี้
มันก็เลยเฮ็ดให้ FC เสียโอกาส
ครับ
สองงวดสองเทื่อแล้วนั่นนะก็เลยบ่อยากตัดออก
ครับ
เพราะเอาสุดเต็มไปเลยจังซี้นะ
ครับ
เพราะว่าถ้า
อัน
ตัดยามใดออกยามนั้นมันก็หัว
<laughs> เอา
<laughs> เลขน่ะมันถูกอยู่เลขแต่ว่า อาจารย์ผู้เฮ็ดผู้บอกที่ตัดบ่ถูกบัดนี้ <laughs> ก็เลยให้ FC เสียโอกาส
เอางวดนี้แหละครับงวดนี้แหละ <laughs> เอาโอเคครับผมก็ชัดเจนเอาจังไดก็แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเนาะครับเนาะ เอาจังไดก็ หมดแล้วครบแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นเลขติดหลัก10หลักหน่วยให้ครบแล้วเลขตัวเน้นตัวตัดชุดเต็มมีครบทั้งหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สั่นกะเดี๋ยวจังไดก็สิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้ครับผมเดี๋ยวสิได้เอาไป ลงเสนอให้ FC เพิ่นเบิ่งมื้อแลง
สาธุสาธุ
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
สาธุ